ครับสำหรับกำหนดการจัดการแข่งขันยกน้ำหนัก EGAT ยุวชนและประชาชน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2564 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในปีหน้านั้นสมาคมได้พิจารณาแล้วว่าจะจัดการแข่งขันที่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ และสำหรับการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2564 ได้รับเกียรติจากทาง มหาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันในเดือนตุลาคม ระหว่างวันที่ 10 ถึง 15 ตุลาคมครับ ก็ในการแข่งขันของเราก็ จัดเนี่ยยึดหลักของ IWF ซึ่งวางไว้ถ้าทาง IWF มีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนเราก็จะปฏิบัติตามเพื่อให้สอดคล้องกับในระดับโลกต่อไปนะฮะฉะนั้นการแข่งขันของเราเนี่ยรับรองว่ามาตรฐานการแข่งขันนั้นสมบูรณ์แบบครับ